ทำไมเด็กชายคนนี้ต้องกอดน้องนอนกลางสายฝนทั้งคืน ความลับอันเจ็บปวดที่ซ่อนอยู่หลังรอยยิ้มและเหตุผลที่ทำให้พ่อเลือกทิ้งพวกเขาไป เรื่องราวที่จะบีบหัวใจจนคุณไม่อาจละสายตาได้จนถึงวินาทีสุดท้าย ฝนเริ่มตกโปรยปรายกลางดึก ลมเย็นพัดจนร่างเล็กสองร่างสั่นสะท้าน เด็กชายกอดน้องสาวแน่นข้างป้ายรถเมล์ที่ไม่มีใครสนใจ เสื้อผ้าของทั้งคู่เปียกโชกจนหนาวเข้ากระดูก ดวงตาของเด็กชายมองถนนที่มืดและว่างเปล่า เขาหวังว่าพ่อจะกลับมาแต่กลับไม่มีใครโผล่มาเลย เสียงหอบหายใจของน้องสาวดังสลับกับเสียงฝน มือเล็กๆของเขาสั่นแต่ก็ยังโอบน้องไว้ไม่ให้หนาว รถเมล์คันแล้วคันเล่าผ่านไปโดยไม่มีใครหยุดถาม แสงไฟริมถนนสะท้อนหยดน้ำที่ไหลบนแก้มเขา หัวใจเต้นแรงด้วยความหวาดกลัวและสับสน ทำไมพ่อถึงทิ้งพวกเขาไว้ที่นี่เพียงเพราะเหตุผลเดียว เด็กชายหลับตาลงชั่วครู่เพื่อกอดน้องให้แน่นขึ้น เขาจำได้ว่าพ่อพูดเพียงเบาๆก่อนเดินจากไป เพราะหนูไม่ใช่ลูกที่พ่ออยากได้ คำพูดนั้นเจ็บเหมือนมีดกรีดลึกลงในใจของเขา ลมกลางคืนพัดแรงขึ้นจนร่างทั้งคู่สั่นเทา เด็กชายพยายามขยับตัวบังลมให้น้อง ความหนาวกัดกินผิวเนื้อแต่เขาไม่ยอมปล่อยมือ น้ำตาที่ร้อนจัดไหลอาบใบหน้าท่ามกลางสายฝนที่เย็นเฉียบ เขามองรอบตัวอีกครั้งเผื่อปาฏิหาริย์จะเกิดขึ้น แต่มีเพียงความมืดความเงียบและถนนที่ว่างเปล่า เสียงน้องสาวสะอื้นเบาๆในอ้อมกอดของเขา เด็กชายกระซิบปลอบน้องด้วยเสียงสั่นเครือว่าพี่อยู่ตรงนี้นะ น้องสาวเงยหน้ามองพี่ชายดวงตาเปียกชื้นด้วยหยาดน้ำตา ริมฝีปากเล็กๆของเธอสั่นถามเสียงแผ่วพ่อจะกลับมาไหม คำถามนั้นเหมือนคมมีดบาดลึกลงหัวใจเด็กชาย เขากลืนน้ำลายฝืนยิ้มทั้งที่ใจเจ็บปวด เสียงฝนกระทบป้ายรถเมล์ดังก้องรอบตัว ลมหนาวพัดแรงขึ้นจนใบไม้ปลิวว่อน เด็กชายเอามือเช็ดน้ำฝนบนหน้าของน้อง แต่หยดน้ำตาก็ยังไหลปนกับฝนไม่ขาดสาย ความมืดรอบตัวทำให้ทุกอย่างดูน่ากลัว ไฟถนนริบหรี่สั่นไหวตามแรงลม แต่ในอ้อมกอดนี้พี่ชายพยายามให้ความอบอุ่นเพียงน้อยนิดที่เหลือ แม้ตัวเองจะหนาวจนฟันกระทบกันก็ตาม เขายังคงมองถนนอย่างมีความหวัง หวังจะเห็นเงาของพ่อกลับมาอุ้มพวกเขากลับบ้าน แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงเงามืดและความว่างเปล่า เสียงเครื่องยนต์ของรถที่ผ่านไปทำให้ใจเขาสะดุ้งทุกครั้ง ร่างกายเริ่มอ่อนแรงเพราะความหนาวและความหิว แต่เด็กชายยังกอดน้องไม่ให้ตัวเธอสั่น เขาซบหน้าลงบนไหล่น้อยๆของน้อง ใจภาวนาเงียบๆให้รุ่งเช้ารีบมาถึง เขาจำได้ถึงรอยยิ้มของพ่อในวันที่ยังอบอุ่น จำได้ถึงมือใหญ่ๆที่เคยจับมือตัวเองพาข้ามถนน แต่ตอนนี้มีเพียงความเย็นและความว่างเปล่า และคำพูดสุดท้ายที่พ่อทิ้งไว้ก้องในหัวไม่หยุด เด็กชายกอดน้องแน่นขึ้นรู้สึกถึงลมหายใจอุ่นๆของเธอ แม้จะเหน็บหนาวจนปวดกระดูกแต่เขาไม่ยอมปล่อย น้ำฝนไหลจากผมสู่แผ่นหลังสร้างความหนาวลึกเข้ามาในใจ เสียงหัวใจเขาเต้นรัวคล้ายจะเตือนว่าต้องเข้มแข็งต่อไป ในค่ำคืนที่ไร้แสงจันทร์ถนนเหมือนทอดยาวไม่มีที่สิ้นสุด เด็กชายเฝ้าภาวนาเงียบๆให้ใครสักคนมองเห็น ให้มีใครสักคนหยุดรถลงมาถามว่าหนูเป็นอะไรหรือเปล่า แต่เสียงฝนกลบทุกคำขอความช่วยเหลือของเขา น้องสาวเริ่มหลับตาลงด้วยความเหนื่อยล้า พี่ชายจับมือเธอไว้แน่นรู้สึกถึงความอุ่นเพียงเล็กน้อย เขารู้ว่าในความหนาวนี้สิ่งเดียวที่ปกป้องเธอได้คือตัวเขาเอง แม้หัวใจจะหวาดกลัวแต่ต้องสู้เพื่อคนตัวเล็กๆข้างกาย เสียงฝนเริ่มเบาลงเหลือเพียงเสียงหยดน้ำที่ตกกระทบบนพื้นปูน เด็กชายหันมองไปทางถนนอีกครั้งเผื่อจะมีเงาของพ่อโผล่มา แต่มีเพียงรถเมล์คันเก่าที่แล่นผ่านไปโดยไม่แม้แต่ชะลอ ไฟท้ายสีแดงค่อยๆลับตาทิ้งความมืดกลับมาเหมือนเดิม ร่างกายเขาสั่นด้วยความหนาวและความอ่อนแรงเริ่มกดทับ แต่หัวใจยังไม่ยอมแพ้เขาไม่ปล่อยน้องแม้แต่วินาทีเดียว เสียงหายใจแผ่วเบาของน้องทำให้เขารู้ว่ายังมีหน้าที่ต้องทำ ต้องกอดต้องปกป้องและต้องอยู่จนถึงเช้า สายตาเขาเลื่อนขึ้นมองป้ายรถเมล์ที่ขึ้นสนิม ตัวหนังสือที่เลือนลางเพราะฝนดูคล้ายกำลังร้องไห้ไปด้วย หัวใจเด็กชายเต้นช้าลงเพราะความเหน็บหนาวกัดกิน แต่สายตายังคงมองถนนด้วยความหวังแม้จะเลือนรางเต็มที เขาก้มหน้าลงกระชับอ้อมกอดให้น้องอบอุ่นขึ้นอีกหน่อย ริมฝีปากแห้งแตกจนแสบแต่เขายังพึมพำเบาๆข้างหูน้อง ไม่ต้องกลัวนะพี่อยู่ตรงนี้ เสียงสั่นจนแทบฟังไม่เป็นคำ แต่ความรักชัดเจนยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด น้องขยับตัวเล็กน้อยซบหน้าลงบนอกพี่ชาย ลมหายใจอุ่นๆของเธอทำให้หัวใจเขายังสู้ต่อ แม้จะหนาวจนร่างกายชาแต่เขาจะไม่ปล่อยมือเด็ดขาด เขาหลับตาลงภาวนาในใจให้รุ่งเช้ารีบมาถึงเร็วขึ้น เพราะสำหรับเด็กชายคนนี้ความหวังเดียวที่เหลือ ไม่ใช่ให้พ่อกลับมา แต่ขอแค่มีเช้าวันใหม่ เพื่อจะได้กอดน้องไว้อีกวันหนึ่ง แสงไฟริมถนนค่อยๆสว่างขึ้นเมื่อเช้าใกล้เข้ามา เด็กชายลืมตาขึ้นช้าๆดวงตาแดงก่ำและเหน็บหนาวกัดลึกถึงกระดูก แต่สิ่งแรกที่เขาทำคือมองหน้าน้องสาวในอ้อมอกอด เมื่อน้องยังหายใจอยู่เขาถอนหายใจเบาๆด้วยความโล่งใจ ร่างกายของเขาเหน็บหนาวจนเจ็บแทบขยับไม่ได้ แต่หัวใจยังเต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและห่วงใยน้อง ถนนเริ่มมีผู้คนผ่านไปมามองด้วยความสงสัย บางคนหยุดยืนแต่ไม่มีใครเอ่ยถาม เสียงรถเมล์คันใหม่ดังขึ้นเด็กชายเงยหน้ามองด้วยความหวัง แม้รู้ว่าพ่อจะไม่กลับมาแต่เขายังหวังจะเจอคนใจดีสักคน มือเล็กๆของเขาลูบผมเปียกๆของน้องเบาๆราวกับจะบอกน้องว่าพี่จะไม่หนีไปไหน ดวงตาเขายังมองถนนต่อไปแม้ในใจจะสั่นสะท้านด้วยความกลัว เขาไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะกินอะไรหรือจะนอนที่ไหน แต่เขารู้เพียงอย่างเดียวต้องอยู่เพื่อปกป้องน้องสาวให้ได้ เพราะเธอคือทั้งหมดของหัวใจเขาในโลกที่โหดร้ายนี้ เด็กชายหลับตาลงครู่หนึ่งพยายามเก็บแรงที่เหลือเพียงน้อยนิด ลมหายใจของน้องยังคงอุ่นแม้ร่างกายทั้งสองจะสั่นสะท้าน เสียงผู้คนเริ่มดังขึ้นเมื่อเช้าเริ่มสว่างถนนเริ่มมีชีวิตอีกครั้ง แต่ในมุมเล็กๆใต้ป้ายรถเมล์ความเงียบยังคงโอบล้อมพวกเขาไว้ เขาฝืนลืมตาขึ้นอีกครั้งเพื่อจะเห็นร่างของพ่อที่เคยคอยปกป้อง แต่สิ่งที่เห็นมีเพียงใบหน้าผู้คนแปลกหน้าที่เดินผ่านไปอย่างรีบเร่ง ไม่มีใครหยุดไม่มีใครถามว่าทำไมเด็กสองคนถึงนอนหนาวอยู่ตรงนี้ หัวใจเด็กชายเจ็บปวดแต่เขาเลือกจะกอดน้องให้แน่นขึ้น พี่จะอยู่ตรงนี้เขากระซิบเบาๆข้างหูน้อง แม้จะรู้ว่าคำพูดนั้นอาจเป็นสิ่งเดียวที่ปกป้องเธอไม่ได้จริง แต่สำหรับเด็กชายแล้วนั่นคือคำสัญญาที่สำคัญที่สุดในชีวิต และในเช้าที่แสนหนาวเหน็บนี้เขาก็ยังไม่ยอมปล่อยมือจากน้องสาวแม้แต่วินาทีเดียว เด็กชายยกมือสั่นๆลูบผมเปียกชื้นของน้องสาวเบาๆเส้นผมของเธอเย็นจัดจนรู้สึกได้ถึงความชื้นที่ซึมเข้าฝ่ามือ ริมฝีปากเขาแตกจนเลือดซึมแต่เขาไม่สนใจความเจ็บนั้น สายตายังคงจ้องถนนราวกับกำลังเฝ้ารอปาฏิหาริย์ที่จะไม่มีวันเกิดขึ้น ผู้คนเริ่มทยอยเดินผ่านมากขึ้นบางคนเหลียวมองเพียงชั่วครู่แล้วเดินต่อ เสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียกดังก้องในหัวเด็กชาย ทำให้รู้สึกยิ่งโดดเดี่ยวราวกับกำลังตะโกนในความมืดที่ไม่มีใครได้ยิน แม้จะหนาวจนตัวสั่นเขาก็ยังขยับร่างกายเล็กน้อยเพื่อบังลมให้น้อง รอบตัวมีเพียงกลิ่นฝนผสมกลิ่นฝุ่นและความชื้นที่ทำให้ผิวหนังแสบ ดวงตาเด็กชายพร่าเลือนเพราะทั้งน้ำตาและความเหนื่อยล้า แต่เขาฝืนลืมตาไว้เพราะรู้ว่าต้องตื่นเผื่อน้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาร้องหา เขาเอียงหน้าลงชิดหน้าผากกับหน้าผากเล็กๆของน้องเพื่อแบ่งความอุ่นกัน เสียงรถเมล์อีกคันแล่นผ่านใกล้พอให้รู้สึกถึงแรงลมที่ปะทะร่าง แต่ไม่มีใครในนั้นมองเห็นเด็กสองคนที่นอนกอดกันอยู่มุมถนน ความเงียบหวนคืนหลังเสียงเครื่องยนต์หายไป และหัวใจเด็กชายยิ่งหนักอึ้งเพราะรู้ว่าพ่อจะไม่กลับมา เขาหลับตาแน่นสูดกลิ่นฝนลึกๆพยายามทำใจให้เข้มแข็ง แม้จะรู้ว่าท้องของทั้งคู่ยังว่างเปล่าและแสงอาทิตย์ที่กำลังขึ้นจะนำเพียงความหิวและความกลัวกลับมา แต่เขายังคงกอดน้องไว้ในอ้อมแขนเล็กๆของเขา เพราะในโลกที่โหดร้ายนี้เธอคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ให้เขารักและปกป้อง เด็กชายขยับกอดให้แน่นขึ้นจนได้ยินเสียงหายใจแผ่วๆของน้องชัดเจนขึ้น เสียงนั้นเหมือนดนตรีเบาๆในความเงียบที่หนาวเหน็บ มือของน้องเล็กและเย็นจัดร่างของเธอเบาจนรู้สึกได้ว่ากำลังอ่อนแรง หัวใจของเด็กชายเต้นแรงเพราะความกลัวว่าถ้าเผลอหลับเธออาจไม่ตื่นขึ้นมาอีก เขาเหลือบตามองไปทางถนนดวงตาแสบเพราะละอองน้ำและน้ำตาที่ไหลไม่หยุด ไฟถนนที่ริบหรี่ดูห่างไกลและไม่อบอุ่นเหมือนที่เขาเคยคิด ข้างๆป้ายรถเมล์มีเพียงถุงขยะที่ถูกลมพัดกระทบจนเกิดเสียง ทุกเสียงรอบตัวกลายเป็นสัญญาณเตือนภัยในหัวเด็กชาย ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีจากดำสนิทเป็นเทาหม่นแต่แสงเช้ากลับดูหมองเศร้า เด็กชายรู้ว่าความหิวจะเริ่มกัดกินแรงของทั้งคู่ยิ่งกว่าเดิม เขาลูบหัวน้องเบาๆราวกับจะบอกว่าทุกอย่างจะไม่เป็นไร แม้ในใจจะรู้ดีว่าคำพูดนั้นอาจไม่จริงแต่ก็ต้องพูดเพื่อน้อง ริมถนนเริ่มมีคนสวมชุดทำงานเดินผ่านใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความรีบเร่ง บางคนชะลอฝีเท้าเล็กน้อยแต่มองเพียงผ่านๆแล้วก็เดินต่อ เด็กชายมองพวกเขาด้วยความหวังแต่แล้วก็ต้องก้มหน้าลงอย่างสิ้นหวังอีกครั้ง ไม่มีใครได้ยินเสียงหัวใจที่กำลังร้องขอความช่วยเหลืออย่างเงียบงัน ร่างกายของเขาหนักและเหน็บหนาวจนแทบขยับไม่ไหว แต่เขาฝืนให้ตัวเองลุกขึ้นเล็กน้อยเพื่อบังลมให้น้อง ลมหายใจที่ออกจากปากกลายเป็นไอสีขาวในอากาศหนาว และในหัวใจที่แตกสลายเด็กชายสัญญากับตัวเองอีกครั้งว่าจะไม่มีวันปล่อยน้องไป ดวงตาของเด็กชายพร่าเลือนเพราะน้ำตาและความเหน็บหนาวที่แทรกซึมเข้ากระดูก เขาขยับร่างกายที่ชาแข็งเพื่อกอดน้องให้แน่นขึ้นอีกครั้ง ร่างกายของน้องสาวเบาจนรู้สึกเหมือนจะหลุดจากอ้อมกอดได้ทุกเมื่อ ลมหายใจของเธออุ่นน้อยลงทำให้หัวใจเขาสั่นไหวด้วยความกลัวที่กัดกิน เสียงลมเช้าเริ่มแรงขึ้นพัดให้ผมที่เปียกของทั้งคู่ปลิวสะบัด ละอองน้ำฝนยังคงเกาะอยู่บนใบหน้าที่ซีดเผือด ถนนเริ่มมีรถมากขึ้นเสียงเครื่องยนต์และเสียงผู้คนคุยกันเบาๆแต่ในมุมเล็กๆใต้ป้ายรถเมล์ทุกอย่างยังคงเงียบเหงาและเย็นเยือก เด็กชายหันมองถนนด้วยความหวังลึกๆว่าอาจมีใครสักคนหยุดลงมาถาม แต่ผู้คนเดินผ่านไปด้วยสีหน้าเร่งรีบไม่มีใครสนใจมองตรงมาที่พวกเขาจริงๆดวงตาของเขาเริ่มแสบจนต้องกระพริบบ่อยๆเพราะน้ำตาที่ไม่หยุดไหล ใจเขาตะโกนอยากร้องขอให้ใครสักคนได้ยินแต่ริมฝีปากกลับสั่นจนเปล่งเสียงไม่ออก เสียงหัวใจเต้นดังรัวในหูคล้ายกลองที่เตือนถึงความสิ้นหวังที่ใกล้เข้ามา เขายกมือขึ้นปาดน้ำฝนบนหน้าผากของน้องอย่างเบามือ ปลายนิ้วสัมผัสได้ถึงความเย็นของผิวเนื้อที่ไม่ควรจะเย็นเพียงนี้ เขาก้มลงกระซิบข้างหูน้องด้วยเสียงที่สั่นอย่าเพิ่งไปพี่อยู่ตรงนี้นะ ความเหนื่อยล้าเริ่มบีบให้เปลือกตาหนักขึ้นเรื่อยๆแต่เขาฝืนลืมตาฝืนให้สติยังอยู่เพราะกลัวว่าถ้าเผลอหลับแม้แต่วินาทีเดียวน้องอาจไม่ตื่นขึ้นมาอีก ร่างกายที่หนาวจนเจ็บแทบหายใจไม่ออกยังคงโอบน้องไว้ หัวใจที่บอบช้ำของเขายังเต้นเพื่อสิ่งเดียวเพื่อให้เช้านี้ไม่นำเพียงความสูญเสียมาหาเขา เสียงนาฬิกาในใจเด็กชายเดินช้าเหมือนทรมาน ทุกวินาทีที่ผ่านไปยิ่งเพิ่มความหวาดกลัวว่าอ้อมกอดนี้อาจว่างเปล่าได้ทุกเมื่อ มือเล็กๆที่เคยอุ่นของน้องเริ่มเย็นชืดขึ้นทีละน้อย ความชื้นจากเสื้อผ้าเปียกชุ่มทำให้หนาวยิ่งกัดลึกลงไปในร่างกาย เขาสูดหายใจเข้าลึกจนได้กลิ่นควันรถและกลิ่นฝนผสมกัน กลิ่นนั้นเคยเป็นแค่สิ่งรอบตัวแต่วันนี้มันกลับทำให้หัวใจเจ็บเหมือนจะขาด แสงเช้าที่ควรอบอุ่นกลับดูแข็งกระด้างและไกลเกินเอื้อม ผู้คนมากขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่มีใครหยุดไม่มีใครเอ่ยถามว่าพวกเขาเป็นอะไร ดวงตาของเด็กชายแดงก่ำเพราะน้ำตาและการอดนอน ความง่วงที่หนักหน่วงเหมือนก้อนหินทับลงบนเปลือกตา แต่เขาฝืนลืมตาก้มลงฟังเสียงหายใจของน้องที่เบาแทบไม่ได้ยิน หัวใจเต้นแรงด้วยความกลัวว่าเสียงนั้นอาจดับหายไปทุกเมื่อ ริมฝีปากแห้งแตกจนรู้สึกถึงรสเลือดเค็มๆแต่เขายังคงพึมพำด้วยเสียงแตกพร่าตื่นเถอะนะอยู่กับพี่ก่อน เสียงพูดเองก็สั่นเพราะหนาวและความสิ้นหวังที่กัดกินหัวใจ แต่นั่นคือสิ่งเดียวที่เขาพอจะทำได้เพื่อรั้งเธอไว้ในโลกใบนี้ ข้างกายมีเสียงรองเท้าของผู้หญิงคนหนึ่งที่เดินใกล้เข้ามา หัวใจเด็กชายเต้นแรงขึ้นเหมือนประกายความหวังเล็กๆจุดขึ้นในความมืด เขาเงยหน้ามองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยคำขอร้อง แต่ผู้หญิงคนนั้นเพียงเหลือบมองด้วยความสงสารแล้วก็เดินต่อไปโดยไม่พูดอะไร หัวใจเด็กชายเหมือนถูกบีบแน่นขึ้นจนหายใจไม่ออก เขาก้มหน้าลงซบหน้าผากกับหน้าผากน้องอีกครั้ง ทั้งร่างกายสั่นระริกเพราะความหนาวและความสิ้นหวังที่กอดรัด แต่แม้จะเหน็บหนาวจนแทบไม่รู้สึกถึงมือของตัวเองเขาก็ยังโอบน้องไว้แน่นขึ้นกว่าเดิม เด็กชายกัดฟันจนได้ยินเสียงขบกันเบาๆในความเงียบ ความหนาวเหมือนคมมีดกรีดผ่านผิวเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเกร็งจนเจ็บ มือที่กอดน้องไว้เริ่มชาเหมือนไม่ใช่มือของตัวเอง แต่เขาฝืนบังคับให้แขนยังโอบรัดร่างน้องไว้ไม่ยอมให้ขยับหนีไปไหน ดวงตาที่พร่าเลือนจากน้ำตาและความเหนื่อยล้ามองเห็นเพียงเงาของผู้คนที่เดินผ่าน บางคนหยุดมองเพียงครู่ดวงตาเต็มไปด้วยความสงสัยและเวทนา แต่ก็ไม่มีใครถามไม่มีใครยื่นมือออกมา หัวใจเด็กชายเต้นช้าลงเหมือนจะยอมแพ้แต่สมองยังตะโกนบอกว่าอย่ายอมแพ้ ริมฝีปากเล็กๆของน้องสาวแห้งแตกและซีดจาง ลมหายใจที่เคยอุ่นกลับแผ่วเบาลงจนแทบสัมผัสไม่ได้ หัวใจของเด็กชายเต้นโครมครามเหมือนจะทะลุอกเขาเขย่าตัวน้องเบาๆเสียงที่เปล่งออกมาสั่นและแตกพร่าตื่นสิอย่าหลับนะ ความหวาดกลัวกัดกินเขาทีละนิดเหมือนงูรัดจนหายใจไม่ออก เขาเอียงหน้าแนบกับแก้มน้องความเย็นของผิวเธอทำให้เลือดในกายเขาเย็นวาบ ดวงตาพร่ามัวเพราะน้ำตาที่ร้อนจัดตัดกับความหนาวรอบตัว ริมฝีปากแตกจนมีเลือดซึมแต่เขายังพึมพำข้างหูน้องอยู่กับพี่นะได้โปรด เสียงรถเมล์อีกคันใกล้เข้ามาแรงลมพัดกระทบจนผมเปียกปลิวสะบัด เขาหันมองด้วยความหวังที่แหลกสลายแต่ก็ยังอยากจะเชื่อว่าจะมีใครเห็น ภาวนาในใจจนหัวใจเจ็บขอเพียงใครสักคนที่ยอมมองลึกกว่าภาพภายนอก แต่รถคันนั้นก็แล่นผ่านไปทิ้งไว้เพียงละอองฝนที่เย็นจนแสบผิว น้ำตาอุ่นไหลบนแก้มเย็นเฉียบของเด็กชาย เขากอดน้องแน่นขึ้นจนร่างกายของเขาสั่นไปทั้งตัว ข้างในหัวมีเพียงเสียงหนึ่งที่ดังขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่าปล่อยอย่าปล่อยอย่าปล่อย และในโลกที่ทั้งมืดและหนาวนี้อ้อมกอดของเขาคือสิ่งเดียวที่เหลืออยู่จริงๆลมหายใจของเด็กชายเริ่มถี่และตื้นเพราะความเหน็บหนาวที่กัดกินถึงกระดูก หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกเหมือนจะระเบิดออกมาพร้อมกับความกลัวที่กรีดในใจ เขากอดน้องแน่นจนได้ยินเสียงเสื้อผ้าเปียกเสียดสีกันเบาๆความเปียกชื้นทำให้ผิวหนังทั้งสองเจ็บร้าวแต่เขาไม่ยอมผ่อนแรงกอดแม้แต่น้อย ดวงตาที่แดงก่ำจากการร้องไห้มาทั้งคืนมองเห็นเพียงเงาของผู้คนเดินผ่านไปมา ภาพเบลอเพราะน้ำตาทำให้เขามองไม่ชัดว่าใครกำลังหยุดหรือแค่เดินเลยไป เสียงฝีเท้าที่กระทบพื้นเปียกและเสียงฝนตกลงบนหลังคาป้ายรถเมล์ รวมกันเป็นเสียงที่ชวนให้หัวใจสั่นด้วยความหวังและสิ้นหวังปะปนกัน ริมฝีปากแห้งแตกจนรู้สึกถึงเลือดเค็มๆในปาก แต่เขายังคงพึมพำด้วยเสียงสั่นพี่อยู่นี่นะ พี่จะไม่ไปไหน ทุกคำพูดเหมือนจะบีบหัวใจให้เจ็บยิ่งกว่าเดิมเพราะไม่รู้ว่าตัวเองจะทำได้จริงไหม แต่เขาต้องพูดต้องบอกให้น้องรู้ว่าในความหนาวและความมืดนี้เธอไม่ได้อยู่คนเดียว มือเล็กๆของน้องที่เคยจับมือเขาแน่นตอนนี้กลับเย็นและไร้เรี่ยวแรง ความเย็นนั้นแผ่ซ่านขึ้นมาตามแขนจนถึงหัวใจ ดวงตาของเด็กชายพร่าเลือนจนต้องกระพริบแรงๆเพื่อไล่น้ำตา เขาหันหน้าไปซบกับแก้มของน้องอีกครั้งความนุ่มและความเย็นที่รู้สึกทำให้หัวใจเขาเหมือนถูกมีดบาด เสียงรถยนต์ที่แล่นผ่านทำให้หัวใจเด็กชายเต้นแรงขึ้นด้วยความหวัง แต่เมื่อรถแล่นเลยไปโดยไม่ชะลอความหวังนั้นก็แตกสลายเป็นเศษเล็กเศษน้อย ผู้คนที่เดินผ่านมีทั้งคนหนุ่มสาวและคนแก่บางคนหันมองบางคนทำเป็นไม่เห็น ในโลกที่วุ่นวายนี้ไม่มีใครหยุดเพื่อถามว่าเด็กสองคนนี้มาทำอะไรกลางสายฝน ความเหน็บหนาวทำให้สติของเขาเริ่มเลือนราง แต่เขาฝืนกอดน้องให้แน่นขึ้นจนได้ยินเสียงลมหายใจตัวเองกระทบหู เสียงนั้นเบาและสั่นแต่เป็นเสียงที่ย้ำเตือนว่าเขายังต้องอยู่เพื่อน้อง แม้จะไม่รู้ว่ารุ่งเช้าจะมีอะไรเปลี่ยนไปแต่เขาก็ภาวนาว่ามันจะดีกว่าเดิม เสียงลมหายใจของเด็กชายเริ่มกระชั้นขึ้นเพราะความหนาวกัดลึกจนรู้สึกเจ็บทุกครั้งที่หายใจ หัวใจเต้นแรงเหมือนจะทะลุออกจากอกแต่ก็อ่อนล้าจนบางจังหวะเต้นช้าลงจนน่ากลัว เขาเริ่มสั่นไปทั้งร่างแม้จะพยายามกอดน้องให้แน่นกว่าเดิม กลิ่นฝนและดินเปียกชื้นอบอวลอยู่รอบตัวทำให้หายใจยากขึ้นเพราะอากาศเย็นจนแทงปอด ดวงตาที่พร่ามัวเพราะน้ำตาและความเหนื่อยล้าทำให้ภาพทุกอย่างเบลอ แต่เขายังคงเพ่งมองถนนเหมือนรอปาฏิหาริย์จากเงาที่อาจจะปรากฏขึ้น เขาฝืนกระพริบตาเพื่อให้มองเห็นชัดขึ้นทั้งที่ขนตาเปียกและหนาวจนเจ็บ และทุกครั้งที่ลมหายใจขาดห้วงเขาก็กัดฟันเพื่อไม่ให้สติเลือนหาย มือเล็กๆของน้องที่เขาจับไว้เย็นจนแทบไม่รู้สึกถึงชีพจร เด็กชายก้มลงจนหน้าผากแต่มือของน้องรู้สึกถึงความเย็นและความเปียกปอนที่เจ็บลึกถึงใจความกลัวแผ่ซ่านไปทั่วร่างเหมือนไฟช้าๆที่เผาใจ เขาสะอื้นจนไหล่กระตุกแต่รีบกลืนเสียงสะอื้นนั้นเพราะกลัวน้องจะตื่นมาเห็นพี่ชายร้องไห้ เขาหันมองรอบตัวอีกครั้งหวังจะเห็นสายตาใครสักคนที่มองมาอย่างจริงจัง แต่ใบหน้าของผู้คนที่เดินผ่านยังคงว่างเปล่าและห่างไกล เสียงฝีเท้าของพวกเขากลายเป็นเสียงที่ก้องในหัวเหมือนตอกย้ำว่าที่นี่ไม่มีใครเห็น ทุกเสียงรอบตัวคือการเตือนว่าพวกเขายังคงอยู่เพียงลำพัง ริมฝีปากเด็กชายสั่นจนพูดแทบไม่เป็นคำแต่เขายังคงกระซิบข้างหูน้อง พี่อยู่นี่พี่สัญญาจะไม่ปล่อย คำพูดที่เบาหวิวแต่สำหรับเขามันคือสัญญาที่ผูกหัวใจเอาไว้ไม่ให้แตกสลาย ดวงตาแดงก่ำมองหน้าน้องเห็นเพียงเปลือกตาที่ปิดอยู่และลมหายใจที่แผ่วเบาเหลือเกิน ความกลัวกัดกินจนเจ็บเหมือนมีเข็มนับพันทิ่มหัวใจ แต่เขายังกอดน้องแน่นขึ้นแม้ตัวเองจะหนาวจนแทบหมดแรง ทุกจังหวะหายใจคือการต่อสู้ระหว่างความสิ้นหวังกับความรัก และในความมืดและความหนาวที่โอบล้อมเขาเลือกจะรักน้องจนลมหายใจสุดท้ายของตัวเอง เด็กชายรู้สึกได้ถึงแรงเต้นหัวใจของตัวเองที่อ่อนแรงลงเรื่อยๆร่างกายชาเหมือนกลายเป็นหินหนาวจนความรู้สึกเริ่มหายไปจากปลายนิ้ว แต่เขากัดฟันพยายามขยับมือให้โอบน้องให้แน่นขึ้นแม้จะปวดจนร่างสั่นระริก ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงลมหายใจเบาๆของน้องเหมือนประกายไฟเล็กๆในความมืดที่ทำให้เขายังมีแรง ริมฝีปากที่แห้งแตกจนเลือดซึมออกมาของเด็กชายยังคงพึมพำ พี่อยู่นี่นะน้องต้องไม่ไปไหน เสียงสั่นจนแทบไม่ได้ยินแต่เป็นเสียงที่เด็กชายพูดเพื่อตัวเองมากกว่าที่จะให้น้องได้ยิน เขากลัวว่าถ้าหยุดพูดแม้แต่หัวใจของตัวเองก็จะหยุดไปด้วย สายฝนเริ่มซาลงเหลือเพียงละอองหมอกเย็นที่ลอยอ้อยอิ่งในอากาศ ถนนเริ่มสว่างขึ้นด้วยแสงไฟจากรถที่วิ่งผ่านแต่ไม่มีรถคันไหนหยุด ผู้คนบางคนเหลือบมองร่างเล็กสองร่างที่กอดกันอยู่ข้างป้ายรถเมล์ แต่สายตานั้นเต็มไปด้วยความสงสัยมากกว่าความห่วงใย ดวงตาแดงก่ำของเด็กชายพร่าเลือนจนมองอะไรไม่ชัด น้ำตาที่เคยไหลร้อนตอนนี้เย็นและหนาวจนแสบผิวหน้า แต่เขาก็ยังฝืนเงยหน้ามองทุกครั้งที่มีเสียงฝีเท้าใกล้เข้ามา ทุกครั้งต้องเผชิญกับความผิดหวังเมื่อไม่มีใครเอ่ยถามว่าหนูเป็นอะไรหรือเปล่า ความหนาวกัดลึกลงจนเจ็บถึงกระดูกกล้ามเนื้อเกร็งจนปวดไปทั้งตัว เขาสะกดใจไม่ให้หลับตาเพราะกลัวว่าถ้าหลับแล้วจะไม่ได้ลืมตาขึ้นมาอีก มือที่โอบน้องไว้สั่นจนควบคุมไม่ได้แต่เขาก็ยังพยายามกอดต่อ เพราะนี่คือสิ่งเดียวที่เขาสามารถทำได้เพื่อปกป้องน้องจากโลกที่โหดร้าย เสียงน้องหายใจแผ่วเหมือนสายลมที่พร้อมจะดับได้ทุกเมื่อ หัวใจเด็กชายบีบแน่นจนเจ็บร้าวไปทั้งอก เขาก้มหน้าลงจนหน้าผากแต่หน้าผากน้องรู้สึกถึงความเย็นของผิวที่ควรจะอุ่น และในความเงียบที่มีเพียงเสียงหัวใจตัวเองเขาภาวนาในใจให้เช้านี้อย่าได้พรากน้องไปจากเขา เสียงลมหายใจของน้องเบาจนแทบไม่ได้ยินทำให้เด็กชายต้องก้มลงฟังใกล้ๆจังหวะหัวใจของเขาเองเต้นแรงและรวดเร็วจนเหมือนจะทะลุอกออกมา มือเล็กๆที่เคยอบอุ่นของน้องตอนนี้กลับเย็นชืดราวกับน้ำค้างบนใบไม้ยามเช้า แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็ยังไม่ยอมปล่อยราวกับว่าถ้ากอดแน่นพอน้องจะไม่จากไปไหน ร่างกายของเขาสั่นสะท้านเพราะความหนาวความเหนื่อยและความกลัวที่กัดกิน แต่ในหัวใจยังยึดมั่นกับความหวังแม้จะเล็กจนแทบมองไม่เห็น เขาพึมพำซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่าไปนะพี่อยู่นี่พี่จะไม่ให้ใครพรากน้องไป แม้เสียงจะสั่นจนแทบไม่เป็นคำ แต่มันคือสิ่งเดียวที่ยึดเขาให้ยืนอยู่ตรงนี้ รอบตัวเริ่มมีแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ยามเช้าที่อ่อนแรงสาดลอดตึกสูง แสงนั้นควรจะอบอุ่นแต่กลับรู้สึกแข็งและเย็นชาเหมือนแสงไฟนีออน ผู้คนเริ่มมากขึ้นเสียงพูดคุยเสียงโทรศัพท์และเสียงก้าวเท้าที่เร่งรีบ แต่ไม่มีเสียงไหนเอ่ยถามถึงเด็กสองคนที่กอดกันจนตัวสั่นอยู่ข้างป้ายรถเมล์ เด็กชายหันมองพวกเขาด้วยสายตาเต็มไปด้วยคำขอร้องที่ไม่มีเสียง ข้างในใจตะโกนจนเจ็บช่วยพวกเราด้วยใครก็ได้ แต่สิ่งที่ได้มีเพียงแววตาที่หันมองเพียงแค่ครู่หนึ่งก่อนเดินผ่านไปเหมือนสายลม ความหวังเล็กๆแต่สลายทีละน้อยแต่เขาก็ยังกอดน้องแน่นขึ้นกว่าเดิม มือที่เย็นจัดจนแทบไม่รู้สึกถึงผิวสัมผัสเริ่มหมดแรง เปลือกตาหนักเหมือนมีหินถ่วงจนแทบปิดลงทุกครั้งที่กระพริบตา แต่เขาฝืนให้ลืมตาแม้ภาพจะพร่ามัวจนแทบมองไม่เห็น เพราะในใจรู้ดีว่าถ้าเขาเผลอหลับน้องอาจไม่ได้ตื่นขึ้นมาอีก เสียงหัวใจของเขาดังในหูเหมือนกลองเตือนภัยสั่นแรงและหนักหน่วง ความกลัวทำให้ร่างกายสั่นจนควบคุมไม่ได้แต่เขายังพยายามดึงน้องเข้ามาใกล้กว่าเดิม ริมฝีปากแห้งแตกจนเป็นแผลแต่ยังพึมพำข้างหูน้องด้วยเสียงที่เจ็บปวดอย่าทิ้งพี่นะ แม้รู้ว่าคำพูดนั้นอาจไม่สามารถรั้งน้องไว้ได้จริงแต่เขาก็ต้องพูดเพราะนี่คือทุกสิ่งที่เขาทำได้ ลมหายใจของน้องบางเบาจนเหมือนละลายหายไปกับลมหนาว เด็กชายก้มลงจนแก้มชิดแก้มเล็กๆของน้องพยายามจะมอบความอุ่นให้แม้จะมีเพียงน้อยนิด หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บหน้าอกเหมือนจะระเบิดเพราะความกลัวที่กัดกินทุกลมหายใจ เขากอดน้องแน่นขึ้นจนได้ยินเสียงเสื้อผ้าเปียกเสียดสีกันเบาๆราวกับยืนยันว่าพวกเขายังมีอยู่จริง ภาพรอบตัวเริ่มพร่ามัวดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตาและความเหน็บหนาวทำให้มองเห็นเพียงเงาลางๆเสียงของผู้คนที่เดินผ่านกลายเป็นเสียงอื้ออึงในหัวเหมือนห่างไกลออกไปทุกที เขาฝืนลืมตาแม้เปลือกตาหนักราวกับแบกก้อนหินและพยายามเพ่งมองหน้าของน้อง หวังจะเห็นดวงตาของเธอเปิดขึ้นมาอีกครั้งแม้เพียงครู่เดียว มือที่เคยอบอุ่นตอนนี้เย็นจนเหมือนไม่ใช่มือของตัวเอง แต่เขายังคงพยายามขยับให้โอบรัดน้องไว้ ทุกครั้งที่ลมหายใจตัวเองสะดุดเหมือนโลกหยุดหมุนไปชั่ววินาที แต่ความคิดเพียงอย่างเดียวที่ดังในหัวคือห้ามหลับพี่ต้องอยู่เพื่อเธอ ริมฝีปากแตกจนมีเลือดซึมออกมาแต่เขายังพึมพำข้างหูน้องเสียงเบา เสียงนั้นสั่นและแผ่วจนแทบไม่ได้ยินน้องต้องลืมตานะอยู่กับพี่พี่ขอร้อง แม้รู้ว่าคำพูดนั้นอาจไม่มีแรงพอจะรั้งลมหายใจของน้องไว้แต่ก็เป็นสิ่งเดียวที่เขาพอจะทำได้ เพราะความกลัวที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาไม่ใช่ความหนาวแต่คือการต้องอยู่คนเดียวโดยไม่มีน้อง เด็กชายรู้สึกถึงความชื้นที่ไหลลงจากขอบตาอุ่นวาบไปจนถึงแก้มเย็นเฉียบ น้ำตาที่ไม่รู้ว่าหยุดไหลไปตั้งแต่เมื่อไหร่กลับมาอีกครั้งราวกับร่างกายกำลังร้องให้แทนหัวใจ ภาพรอบตัวพร่าเลือนยิ่งขึ้นเขาได้ยินเสียงหัวใจตัวเองในหูชัดเจน ดังช้าๆหนักๆเหมือนจะบอกว่าสู้ต่อไม่ไหวแต่เขากลั้นใจฝืนต่อเพื่อน้อง และในความมืดมัวที่เริ่มกลืนเขาทีละน้อยมือของเด็กชายยังกอดรัดร่างน้องแน่น แม้ร่างกายจะชาและเจ็บจนแทบหมดสติแต่หัวใจยังคงยืนยันสิ่งเดียว พี่จะไม่ปล่อยไม่ว่าต้องแลกด้วยอะไรพี่จะอยู่กับน้องจนลมหายใจสุดท้าย ในที่สุดแสงเช้าอ่อนๆก็เริ่มสาดผ่านตึกสูงข้างถนน ความหนาวยังคงกัดกินแต่กลับมีไออุ่นบางเบาที่ค่อยๆแทรกเข้ามา เสียงนกเริ่มร้องเบาๆท่ามกลางความวุ่นวายของผู้คนที่เริ่มมากขึ้นเรื่อยๆแต่สำหรับเด็กชายเขาไม่เห็นหรือได้ยินสิ่งใดชัดอีกแล้ว ดวงตาที่เคยล้าและพร่าเลือนของเขาปิดลงช้าๆริมฝีปากแตกและซี่ขยับเพียงเล็กน้อยราวกับจะบอกลาน้องเป็นครั้งสุดท้าย อ้อมกอดเล็กๆที่เคยสั่นระริกเพราะหนาวตอนนี้กลับนิ่งสงบ ทั้งสองพี่น้องนอนแนบชิดกันเหมือนกำลังหลับฝันดี แม้ในโลกแห่งความจริงจะโหดร้ายเพียงใด แต่ในหัวใจของเด็กชายเขาได้ทำตามสัญญาจนถึงวินาทีสุดท้าย ได้กอดน้องจนเช้าวันใหม่มาถึง และได้พิสูจน์ว่าความรักของพี่แม้จะบอบบางแต่ก็แข็งแรงกว่าความหนาวและความเดียวดายทั้งหมดบนโลกใบนี้ และแล้วแสงแดดยามเช้าก็ส่องลอดผ่านเมฆหนาทึบ กระทบลงบนร่างเล็กๆสองร่างที่กอดกันแน่นข้างป้ายรถเมล์เก่า ใบหน้าของเด็กชายแม้จะซีดเซียวแต่ยังคงแนบชิดกับแก้มของน้องสาว มือที่เคยสั่นเพราะหนาวตอนนี้กลับสงบนิ่งราวกับไม่ยอมปล่อยแม้ในความเงียบที่สุด ผู้คนเริ่มมองเห็นภาพนั้นชัดขึ้นท่ามกลางแสงแดดอ่อน สายตาของบางคนเต็มไปด้วยความตกใจบางคนหยุดยืนมองด้วยความสงสารที่มาในวันที่สายเกินไป เสียงรถและผู้คนรอบข้างเริ่มดังขึ้นแต่สำหรับเด็กชายและน้องสาวโลกได้หยุดลงแล้ว ไม่มีความหนาวไม่มีความหิวไม่มีความกลัวหลงเหลืออยู่อีก แม้ในความเป็นจริงจะโหดร้าย แต่ในหัวใจที่หยุดเต้นของเด็กชายเขาได้ทำตามสัญญาที่ให้ไว้อย่างมั่นคง เขาได้อยู่กับน้องจนวินาทีสุดท้ายกอดเธอจนลมหายใจสุดท้ายหมดไป และในความเงียบสงบที่ห่อหุ้มทั้งสองร่างนั้น ความรักของพี่ ได้เอาชนะความเดียวดายและความหนาวของโลกทั้งใบไปตลอดกาล